อ่าสวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ผมนายกิ้งกือนะครับ จะมาเสนอวิธีการลบ Memory ช่องของเครื่อง Icom สองพันหนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ไม่ทราบว่า เอ่อมีบางคน รู้หรือยังหรือว่ายังไม่รู้แล้วก็ขออนุญาตเผยแพร่ เพราะว่า ไปอ่านเจอกระทู้มาแล้ว บางคนบางท่านยังหาวิธีปิดไม่ได้นะครับ ขั้นแรกเลยก็คือเราต้องเข้าโหมด Memory ก่อน อันนี้เป็นโหมด call ธรรมดานะครับ เข้าโหมด Memory เสร็จแล้วปุ๊บ สมมุติเราจะลบช่อง ซี ห้า นะครับ ลบช่อง ซี ห้า ทำการอย่างนี้ครับ กดปุ่ม M call ครับ M call สองครั้งติดต่อกันและครั้งที่สามให้กดแช่ไว้ครับ ดับเบิลคลิกและกดแช่นะครับ
แปด
ซี ห้า ก็จะหายไปนะครับ ลบ ซี สี่ ก็ทำเช่นเดิมครับ ซี สี่ ก็จะหายไป ซี สาม ก็ทำเช่นเดิมครับ ลบ ซี สอง ครับ จะหายหมดแล้ว
ที่ชาร์จไฟฟ้าอีก
สักครู่นะครับผิดพลาดทางเทคนิค โอเค ซี สอง ก็หายไปแล้ว ซี หนึ่ง นี้เราไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น standard ติดเครื่องไม่สามารถลบได้
ลงไปมัด ด้วยนั่นนะ
ลูกเก้าอยู่ บ้านแพรกใน
วิธีการนี้ผมได้มาจาก สำนัก ถนนพุทธสาครนะครับ เจ้าสำนักคือท่านอาจารย์ศูนย์สี่ได้แนะนำวิธีนี้กับผมมาแล้วก็ ฝากให้ผมเผยแพร่ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบกันด้วยครับวหกสิบหนึ่งเจ็ดสิบสามครับจากกิ้งกือวสองไม้